การเติบโตของความต้องการ BEV สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะ เลยก็เป็นทั้งภูมิภาคค่ะ เมื่อเทียบกับการสำรวจในเมื่อปีก่อนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ผู้ซื้อต้องการลดรายจ่ายเรื่องของราคาเชื้อเพลิงเนี่ยมันมีเหตุผลอื่นด้วยสำหรับคนไทยนะคะ ต้องการจะมีประสบการณ์การขับขี่ที่ดีขึ้นค่ะ รวมถึงมีรถที่สามารถใช้พลังงานสำรองยามฉุกเฉินได้ค่ะ แต่สำหรับการเลือก BEV เนี่ยนะคะมันมีความกังวลเหมือนกันค่ะเกี่ยวกับสถานีชาร์จไฟฟ้าสาธารณะนะคะตามมาด้วยเรื่องของเวลาในการชาร์จ แล้วก็ราคาของรถ BEV ค่ะที่จะแพงกว่ารถในระดับเดียวกัน นอกจากนี้นะคะกลุ่มตัวอย่างทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บอกตรงกันนะคะว่าต้องการชาร์จรถไฟฟ้าที่บ้านมากที่สุดค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นพื้นที่สาธารณะล่ะคะ คนไทยค่ะร้อยละ 51 ต้องการสถานีชาร์จไฟฟ้าที่สร้างเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า รองลงมาร้อยละ 26 นะคะ ก็คือการปรับปรุงสถานบริการน้ำมันเดิมให้รองรับการชาร์จไฟฟ้าได้ค่ะ โดยระยะเวลาการชาร์จที่กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ หรือว่าร้อยละ 64 รับได้นะคะ ก็คือ 10 ถึง 60 นาที และกลุ่มตัวอย่างเกือบครึ่งหรือว่าร้อยละ 41 คาดหวังว่าการชาร์จ 1 ครั้ง จะสามารถวิ่งได้ 300 ถึง 500 กิโลเมตรค่ะ ในการเร่งกระจายจุดชาร์จรถไฟฟ้านะคะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะโดยงานภาครัฐอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะคะมีการทำโมเดลต้นแบบค่ะให้ผู้สนใจศึกษาแล้วก็พัฒนาสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับอาคารสำนักงาน อาคารที่พักอาศัย แล้วก็พื้นที่จอดรถอื่นๆนะคะมีการแปลงพื้นที่ลานจอดรถให้กลายเป็นลานชาร์จค่ะซึ่งมีเครื่องชาร์จมากที่สุดในไทยนะคะรวมจำนวนค่ะ 66 หัวชาร์จด้วยกันค่ะ ทีนี้มาในเชิงของธุรกิจกันบ้างนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทชาร์จแมเนจเมนต์ค่ะกล่าวว่าก่อนหน้านี้การลงทุนจุดชาร์จก็ต้องคาดการเองนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะเมื่อความต้องการเพิ่มขึ้นก็ทำให้การประเมินมีความชัดเจนมากขึ้นเหมือนกันค่ะ แต่เพื่อทำให้การพัฒนาจุดชาร์จขยายตัวได้เร็ว มีข้อเสนออยากให้ภาครัฐช่วยเหลือต้นทุนนะคะ ให้ผู้ประกอบการได้ถูกลง โดยเฉพาะค่าไฟฟ้าค่ะ รวมไปถึงเงื่อนไขสนับสนุนการติดตั้งจุดชาร์จในแต่ละที่ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้สมมติในคอนโดเนี่ยครับที่เราอยู่เนี่ยคอนโดมีไม้กั้นอยู่ข้างหน้า เขาก็จะบอกว่าโอเค อันนี้ไม่ใช่ที่ที่เป็นที่สาธารณะ ไม่ยอมให้เราขอ rate ไฟฟ้าพิเศษได้ ทั้งๆที่ตึกหนึ่งเนี่ยอาจจะมีรถชาร์จอยู่ประมาณ 10-20 คันอยู่แล้ว คืออยากจะให้เขาลดหย่อนเรื่องวิธีการขอหรือ condition ต่างๆ อีกอย่างที่อยากจะยกตัวอย่างก็คือ ถ้าเป็นเจ้าของ fleet รถบัสอย่างเงี้ยครับหรือว่า fleet รถแท็กซี่เนี่ยถ้าเรามีศูนย์จอดของเราเอง เราติดตั้งเครื่องชาร์จเอง ถึงแม้ว่าเรามีการชาร์จทุกวัน แล้วก็ใช้ไฟเยอะกว่าที่สาธารณะเนี่ยเราจะไม่ได้ rate พิเศษอยู่ดี ครับอันนี้ก็คือเป็นขอให้ลดหย่อนละกัน
ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TTB ค่ะ รายงานว่าเมื่อตลาดรถไฟฟ้าเติบโตนะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันขายปลีกก็ต้องเร่งปรับตัว แล้วก็มองหาโอกาสธุรกิจใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะจากสถานีบริการน้ำมันบนเส้นทางจุดแวะพักที่กระจายทั่วประเทศ อย่างเช่นการติดตั้งจุดชาร์จภายในปั๊มน้ำมันค่ะ ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะคะจำนวนที่ชาร์จก็เพิ่มขึ้นทั่วประเทศค่ะ จากข้อมูลของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าก็พบว่าสิ้นปี 2565 นะคะจำนวนสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วประเทศมีอยู่ 1,239 แห่ง มากกว่าครึ่งอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ส่วนที่เหลือก็กระจายตามหัวเมืองใหญ่ค่ะ ทั้งนี้ถ้าเรามองไปข้างหน้านะคะ ก็ประเมินว่าจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วประเทศจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 29.1 ต่อปีนะคะ ซึ่งจะทำให้จำนวนที่ชาร์จแตะที่ 10,000 หัวจ่ายในปี 2569 ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายประเทศในระยะยาวค่ะ ถึงแม้ว่าการลงทุนที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะจะน่าสนใจแต่ว่าการหารายได้ไม่ง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็กค่ะ เนื่องจากมูลค่าการลงทุนตั้งต้นค่อนข้างสูงนะคะ บวกกับเรื่องของความต้องการที่ยังไม่แน่นอนในช่วงตลาดเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ดังนั้นคุณภาวดีคุณจิรชาตาช่วงแรกก็เลยมีคำแนะนำว่าควรจะหารายได้จากการจัดสรรพื้นที่ที่เราทำจุดชาร์จด้วยค่ะ